สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม K.1440 นะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Roblox เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Eyes the horror game นะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไง ในเวอร์ชัน Roblox หลังจากที่เราเล่นเวอร์ชันจริงๆมาแล้วอะ แค่อยากจะพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจการบุกนี้ ตรวจสอบแล้วคุณจะต้องเก็บ ยี่สิบ ถุงฉันมีกุญแจประตูหน้า ทุกอย่างโอเคแล้วใช่ไหม แต่ว่า สถานที่นั้นใหญ่มากแล้วก็ออกจากระบบ อ่ะฮะ คือแบบเออ ก็น่างงอยู่นะ เสียงเหมือนเราไปเปิดประตูยกเข้าบ้านเขาเลย ความยากปกติ อ่ะฮะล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 ะโอเค ค้นหาถุงเงินยี่สิบถุงทั้งหมด กลับไปที่ทางออกซ่อนและวิ่งจากภัยคุกคามรักษาความแข็งแกร่งของคุณสำหรับสถานการณ์เลวร้ายใช้แผนที่และดวงตาเพื่อเคลื่อนย้ายอย่างปลอดภัย อ่าเดี๋ยว ที่เรามาอยู่กันในแบบเออเก็บได้แล้วถุงหนึ่งครับอ้าวไม่ได้ผู้เล่นคนอื่นด้วย นี่ใครไปลองดีกับกระสือก็ให้เนี่ย โว้ โว้ โอ้นี่เป็นไอดวงแรกของเรานะมันดูมีประโยชน์มากเลยนี่มันเหมือนเวอร์ชั่นเก่านะครับเนี่ย อ่ะ คือเหมือนนะ เกมไอเวอร์ชันแรกๆอ่ะในกุญแจชั้นใต้ดินมาแล้วนะ ผมเก็บได้สี่ถุงแล้วครับตอนนี้คือมันแบบโว้เหมือนนะเนี่ย เกมไอเวอร์ชันแรกๆจะเป็นประมาณนี้เลยแต่เวอร์ชันใหม่มันจะแบบ ความน่ากลัวน้อยลงแต่ผีโหดไหมก็โหดครับ ที่ไม่ใช่เรื่องการบั๊กทะลุห้องนะ ที่ไม่ใช่เรื่องบั๊กทะลุห้องคือเวอร์ชันใหม่เขาจะไม่ค่อยบั๊กเยอะเท่าไหร่นะผมว่า อ่ะสั่นแบบนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะไปแล้วเหรอนึกว่ามันจะสั่นแรงกว่านี้ คุณครับมันอยู่ไหนอ๋อชั้นบนเฮ้ยโอเคเข้าใจแล้ว แล้วเพื่อนก็ไปทำอะไรเนี่ยวิ่งได้นี่ โอ้กระสือครับว้าย <laughs> เล่นอีกครั้งสิ โอ้นี่นี่คือผมไปตายผีในเกม Roblox นี่นะ เล่น Eyes the horror game แทบไม่เคยตายเลยนะ เก็บได้แล้วสองถุงอ่ะ โอ้แต่ก็เข้าใจแล้วล่ะครับแสดงว่าเราตายแล้วของเราหายไปหมดเลย เออ ถุงที่ สาม เออเราก็ถุงที่สี่อยู่ในนี้ครับแหม นี่เราตายที่ผี Roblox <laughs> มันก็ jump scare ได้แล้วครับคือผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมา นี่เราวิ่งเลยนะเนี่ยเราวิ่งไวซะด้วยโอ้มันไวไปไหมเนี่ยไวกว่าผีอีกนะ เปลี่ยนโอกดไม่ได้ครับ แต่มีอายให้เก็บนะ ถ้าไฟฉายก็บ้าๆบอๆอะไรก็ไม่รู้ดูสิเพื่อนคนอื่นเขาก็แบบ ก็รู้สึกแปลกๆอยู่นะผมได้หกถุงแล้วอ่ะน่าจะมีทั้งหมดหกถุงใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเราอยู่ดูไอไม่ได้เลยครับแหม เราชิ่งได้ครับความเร็วเรา เราไปชั้นใต้ดินได้ชั้นที่ดูปลอดภัยมากครับในเวอร์ชั่นเก่า แต่เจ้าถังนี่มันใช้ทำอะไรมันคือถังหรือเปล่าเนี่ยอ่าเดี๋ยวนี่มันเฮ้ยวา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 ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยม้า นึกว่าม้าวิ่งนะเนี่ยโอ้จริงๆ เอาหนู หนูน่ารักจัง แหมมานี้มันหมดความน่ากลัวเลยไม่ได้มันดูน่ารักมากเลย ว้ายผมไปวิ่งชนผี <laughs> โอ้ อีกแล้ว นี่คือมันตลกตรงนี้แหละครับคือตลกเกินไปแล้วไปวิ่งชนผีตาย <laughs> เราคงติดตลกเกินไปแล้วผมเล่นดีๆดีกว่ากลับมาเล่นดีๆแล้วครั้งนี้ <laughs> คือแบบก็เกินไปไปวิ่งชนผีตายแบบเนี้ย โอ้ นี่แหละครับเขาเรียกว่าคนคนไม่กลัวผีไม่ไม่ไม่ได้ตายเพราะโดนผีไล่นะครั้งนี้ผมตายเพราะไปวิ่งชนผี ประตูก็หัดปิดสิ <laughs> เฮ้ยอย่าอย่าไปว่าประตูมาเลยมันไม่รู้เรื่องอยู่แล้วมันคือประตู ผมได้กุญแจมาแล้วลงไปห้องใต้ดินดีกว่า คือแบบ นี่ what ผมทำอะไรของผมเนี่ย ผมตายผีกี่รอบแล้วเนี่ย วิ่งได้ไหมวิ่งเลยมันก็ไวเกินโห คือเราไม่กลัวผีมันก็ไม่กลัวเกินไปนะครับเนี่ยไปวิ่งชนผีตายเฉยเลย ไม่ใช่สิไปวิ่งชนผีใช่เราก็พูดถูกแล้วนี่ไปวิ่งชนผีตาย เออมันอยู่ไหนฮัลโหล เอ้ยนี่ผมทำอะไรของผมเนี่ยเออดูตรงนี้ไม่ได้เลย ก็ เออมันบั๊กนะครับเนี่ย โอเคครับมันบั๊กทะลุกำแพงจริงด้วย ผมเห็นแล้วล่ะก็ว่าอยู่ทำไมอายไปชดจอกับกำแพงแบบนั้น ตามันถึงไปจ่อกับกำแพงที่ไหนที่มันโดนแกล้งนี่เอง ไม่ก็ผีมันบั๊กครับ วีรกรรมของผมนี่มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยวิ่งชนผีตาย อ่ะอู้หนูน่ารักอ่ะน่ารักมากเลยหนูใน Roblox เนี่ย พอมาหนูในชีวิตจริงมันก็น่ารักเหมือนเดิมครับ อ่ะเดี๋ยวเราต้องเปิดแบบนี้เลยงั้นเราจะซ่อนจากผีเราก็ต้องมาเปิดปิดแหมหนู Roblox ก็ดูแบบเออมันดูเหมือนอะไรนะ โอ้เก็บครับสิบสี่แล้ว เวอร์ชั่นเก่าเราวิ่งไม่ได้ด้วยนะครับตรงนี้ เนี่ยผมวิ่งคือมันไวมากสิบห้าถุงละ มาดูครับผีทำอะไรมันติดกำแพงเราจะเดินไปยังไง เออ นี่ผมจะเดินไปยังไงอ่ะสิบเจ็ดถุงโอเค มันก็ไม่น่าครบอยู่แล้วล่ะครับเออก็ต้องขึ้นชั้นบน <laughs> ผมจะเดินไปยังไง เฮ้ย ผีบักจริงด้วย อุ้ยนี่เราเดินชนผีแล้วผีไม่เป็นไรนะเนี่ยมันก็สั่นแรงเกิน อ่ะผีไปแล้วก็ผีหยุดบั๊กแล้วหรือเปล่านะ เออไฟห้องน้ำบ้าบ้าบอบอ เพื่อนทำอะไรอยู่ เปิดดิครับว่าเพลงจะเป็นยังไง เพลงเดิมนะครับ โอ้มันก็เกินไป สภาพผีตอนนี้ก็ยังบั๊กติดกำแพงนะครับเนี่ยเออหยุดได้ยัง อะไร อุ้ยเรารอดครับผีติดบั๊กกันก็ผ่านได้ใช่ไหม โอเคครับสวัสดียินดีด้วยเพื่อนทำได้ดีทำไมนายไม่รับโทรศัพท์ของฉัน ฉันไม่อยากพูด ไม่ใช่ตอนนี้ฉันขอโทษอะไรเหรอ ฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างอยู่ในบ้านนี้ และมันมาหาฉันฉันรู้สึกได้มันอยู่ที่นี่ ตัดการเชื่อมต่อตืดระวางสายไปแล้วครับไปที่เมนู มาดูตัวเลือกครับว่ามันมีอ๋อแค่นี้เหรอ โอ้มันปรับได้เปลี่ยนไฟฉายเป็นตะเกียงได้ไหม อ๋อแบบนี้เหรอครับผมก็ว่ามันแปลกๆอยู่นะ เป็นแสงเราจะไม่ถือไฟฉายแล้วแบบมืดก็มี ความยากแบบบังเอิญเอ๊ะมันแปลกแปลกๆนะเนี่ย ยาก นี่ easy normal hard หรือเปล่านะ ใช่บังเอิญน่าจะระดับยากง่ายนะแต่ว่ายากยากมันคนละระดับ ก็ดูตลกดีนะครับ ใครสนใจก็มาเล่นเนี่ยนะเดี๋ยวผมเขียนชื่อแบบไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และถ้ากดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคือมันแปลตรงตัวเหรอขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม เย่ ผมไปกดออกมาก็โอเคครับเรากดออกแล้ว นี่ครับไอเดี๋ยวขอล็อก